There's nothing in the world more powerful than a good story. Nothing can stop it. No enemy can defeat it. And who has a better story?
จากซีรีส์ที่ได้รับคำวิจารณ์ในระดับยอดเยี่ยมมาตลอดทั้ง 7 ซีซั่น จนสามารถเอาชนะรางวัลเอมมี่ไปถึง 47 ครั้ง ซึ่งทำให้จากตัวเลขของผู้ชมเฉลี่ยในซีซั่นที่ 1 จาก 2.52 ล้านคน ก็กลายเป็นตัวเลขเฉลี่ย 10.26 ล้านคนในซีซั่นที่ 7 จนณเวลานั้นคงไม่มีใครนึกภาพว่าซีรีส์เรื่องนี้จะล้มเหลวได้อีกต่อไปแล้ว
A show is only as good as the people who make it. And we are blessed and lucky to have the greatest cast, the greatest crew. I love you very much.
We love all of you guys.
หลังจากการรอคอยที่ยาวนานถึง 2 ปีนับจากตอนจบของซีซั่นที่ 7 พร้อมกับความคาดหวังที่ค่อยๆ พุ่งสูงขึ้น โดยเป็นครั้งแรกที่ระยะห่างระหว่างซีซั่นของ Game of Thrones อยู่ที่ 2 ปี โดย showrunner ของ Game of Thrones ทั้งสองคน อย่างเดวิด เบนิออฟ และ D.B. Weiss ได้ให้เหตุผลไว้ว่าที่ซีซั่นสุดท้ายนี้ใช้เวลานาน เพราะมันจะยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่เราเคยทำมา
It's the final season. So it's a pretty long, long one. We're like taking our time with this one.
Describe the final season in one word.
Craziness.
Intense.
Devastating.
Disappointing.
แต่ดูเหมือนว่าทุกสายตาที่จับจ้องมาจะต้องพบกับความผิดหวังครั้งใหญ่ที่สุดจากซีรีส์ที่ตลอดการเดินทาง หันไปทางใดก็ไร้ซึ่งผู้แคลงใจในความยอดเยี่ยม แต่บทสรุปของมหากาพย์ครั้งนี้ มันได้กลายเป็นพื้นที่แห่งการเหยียดหยามและเคลือบแคลงใจทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราลองมาหาคำตอบดูกัน อย่างที่หลายคนทราบกันดี Game of Thrones นั้นถูกสร้างขึ้นโดยดัดแปลงจากนวนิยายของจอร์จ อาร์ อาร์ มาร์ติน ที่มีชื่อว่า A Song of Ice and Fire โดยปัจจุบันถูกตีพิมพ์ออกมาจำนวน 5 ตอนได้แก่ A Game of Thrones A Clash of Kings A Storm of Swords A Feast for Crows และ A Dance with Dragon และมีอีก 2 ตอนที่ยังไม่ถูกตีพิมพ์จนถึงทุกวันนี้ The Winds of Winter และ A Dream of Spring โดยซีซั่นที่ 1-4 ของ Game of Thrones ก็คือการนำนิยายมาดัดแปลงเนื้อหา เพิ่มบริบทให้เหมาะสมกับความเป็นซีรีส์ อย่างเช่นในฉากที่เดเนริสเดินเข้าไปในกองไฟ ซึ่งถ้าเป็นในนิยายจะถูกบรรยายว่าเส้นผมของเธอถูกเผาไหม้จนหมด แต่ในซีรีส์กลับเลือกให้ทั้งร่างกายของเธอทนทานต่อไฟ ไม่งั้นเราคงได้เห็นเอมิเลียคลาร์กหัวโล้นกันไปแล้ว หรืออย่างเช่นอาการบาดเจ็บที่ขาของเนด สตาร์กที่ถ้าตามนิยายจะเกิดจากการโดนม้าล้มทับ แต่ในซีรีส์กลับถูกปรับเปลี่ยนให้เกิดจากการประลองกับเจมี่ แต่นอกจากการดัดแปลงและเพิ่มบริบทให้กับบางฉาก ก็ไม่ได้มีการเขียนเนื้อเรื่อง original ของตัวเองลงไป จนกระทั่งในซีซั่นที่ 5
I'm going to break the wheel.
โดยในซีซั่นนี้ก็คือการ adapt เรื่องราวมาจากหนังสือทั้งสองตอนอย่าง A Feast for Crows และ A Dance with Dragon แต่นอกจากนั้นซีรีส์ยังได้ทำการเพิ่มเรื่องราว original ของตัวเองลงไป อย่างเช่นเรื่องราวใน part ของเจมี่ ลานิสเตอร์ที่มุ่งหน้าไปยังเมืองดอน เพื่อนำลูกสาวของตัวเองกลับมาที่ King's Landing
I'm glad that you were my father.
แต่ในซีซั่นที่ 6 นี้เองที่เรื่องราวในซีรีส์ได้นำหน้าหนังสือนิยายที่มีอยู่ โครงเรื่องส่วนใหญ่ของซีซั่นนี้จึงเป็นการนำคำบอกเล่าจากปากจอร์จ อาร์ อาร์ มาตินถึงเรื่องราวในหนังสือเล่มถัดไปอย่าง The Winds of Winter และปมเรื่องราวบางส่วนจาก A Feast for Crows และ A Dance with Dragon ส่งผลทำให้ในซีซั่นที่ 6 เต็มไปด้วยเรื่องราว original ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผลพวงจากความตายของจอห์นสโนว์ เรื่องราวในเมืองดอน เรื่องราวในเมืองมิริน หรือแม้กระทั่งฉากสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งอย่าง Battle of the Bastards เรื่องราวเหล่านั้นก็ต่างเป็นเรื่องราวที่ยังไม่เคยถูกบอกเล่าในหนังสือนิยายแต่อย่างใด ซึ่งถึงแม้อาจจะดูว่าก้าวแรกของซีรีส์เรื่องนี้ที่ออกจากเรื่องราวในหนังสือนิยายจะดูเป็นไปได้ด้วยดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว พอเรื่องราวในซีรีส์ยิ่งก้าวออกจากนิยายมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งเห็นถึงความอ่อนหัดของบทภาพยนตร์ได้มากเท่านั้น เพราะในความเป็นจริงแล้ว showrunner และผู้เขียนบทหลักของซีรีส์เรื่องนี้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นนัก adapt เรื่องราวชั้นยอด แต่พวกเขากลับไม่ใช่นักประพันธ์เรื่องราวที่มีฝีมือเลย
So I started reading George's, the first book, A Game of Thrones. I got about 200 pages into it. I got to the scene where Bran gets pushed out of the tower window, and I fell in love with it, became obsessed. I called Dan and said, "You need to check out these books because I might be crazy, but I think this could be the greatest series of all time."
จากบทสัมภาษณ์นั้นเราจะเห็นได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากความหลงใหลในนิยายต้นฉบับของผู้สร้างทั้งสองคน ซึ่งทำให้ในซีซั่นที่ 1-5 หรือแม้กระทั่งในซีซั่นที่ 6 เราที่เป็นผู้ชมจะรู้สึกได้ถึง passion ที่อยากจะเนรมิตตัวหนังสือของจอร์จ อาร์ อาร์ มาตินให้ออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหว เราจะเห็นถึงการเก็บรายละเอียดของนิยายต้นฉบับ และเห็นถึงพัฒนาการอันละเอียดอ่อนของตัวละคร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของนิยายต้นฉบับ
The things I do for love.
แต่พอเรื่องราวที่นำหน้านิยายต้นฉบับไป passion ในช่วงแรกมันก็ได้หายไป จากความรู้สึกหลงใหลของผู้สร้างในช่วงแรก มันเหลือเพียงแค่ความรู้สึกว่าต้องมาสานต่อเรื่องราวที่คนอื่นเขียนเอาไว้ให้จบ ทำให้เรื่องราวการสร้างหลังจากนี้ มันก็ไม่ได้เกิดจากความหลงใหลของผู้สร้างที่มีต่อนิยายอีกต่อไป และเมื่อผู้สร้างที่ไร้ซึ่ง passion จะต้องมาสานต่อเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ โดยไร้ซึ่งเข็มทิศนำทาง และมีเพียงคำบอกเล่าถึงโครงเรื่องบางๆ ของผู้เขียนนิยายที่นำทางไป ก็ทำให้เราได้เห็นบทที่อ่อนปวกเปียก และการแก้ปมของเรื่องราวที่ง่ายราวกับพลิกฝ่ามือ
Is there a cure?
I don't know.
ยกตัวอย่างเช่นการติดเชื้อเกรย์สเกลของโจรามอร์มอนที่จะต้องหาทางรักษาโรคที่ไม่มีทางรักษาได้ ซึ่งเป็นปมของเรื่องราวตั้งแต่ซีซั่นที่ 5 แต่ในซีซั่นที่ 7 ปมนี้กลับถูกแก้อย่างง่ายดายโดยตัวละครแซมทาร์ลี่ทำให้ผู้ชมเห็นว่าโรคที่ไม่มีทางรักษาก็สามารถรักษาได้ด้วยวิธีเดียวกับการเป็นเล็บขบ และการเขียนบทที่อ่อนปวกเปียกแบบนี้ก็แสดงออกมาอย่างชัดเจนในซีซั่นที่ 8
Yeah, this should help you remember.
Why is it ending?
I don't know. Ask Dave and Dan when they come through. We could have gone to 11, 12, 13 seasons, but I guess they wanted a life. <laughs>
11 12 13 ซีซั่น ผู้ชมของ Game of Thrones หลากหลายคนย่อมรู้สึกไปในทางเดียวกันว่า ซีรีส์เรื่องนี้มันสั้นและรวบรัดจนเกินไปในซีซั่นสุดท้าย จนทำให้ไม่สามารถเล่าเรื่องออกมาได้ดี แต่ถ้าเราลองมองในมุมของผู้สร้างผลงาน อาจจะไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาไม่ทำแต่เพราะมันเป็นไปไม่ได้ อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ ซีรีส์ Game of Thrones นั้นถูกสร้างขึ้นโดยความหลงใหลในนิยายของเดวิด เบนิออฟและ D.B. Weiss แต่พอซีรีส์ของพวกเขาเดินนำหน้านิยายที่เป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้ สิ่งที่พวกเขาต้องทำต่อไปก็คือสานต่อไปยังจุดจบ เพราะถ้าหากจำเป็นต้องรอนิยายเพื่อจะสานต่อซีรีส์ทุกวันนี้เราก็คงจะยังไม่ได้รับชมการสานต่อของ Game of Thrones ซึ่งในมุมของผู้สร้างและการตลาดมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามองในมุมของฝั่งผู้ชมที่พวกเราเพียงต้องการรับชมผลงานที่ดี Game of Thrones ซีซั่น8 นี้ถือว่าล้มเหลวในด้านนั้นอย่างสิ้นเชิง หลังจากตอนจบของซีซั่นที่ 6 ทางผู้สร้างก็ได้ออกมาประกาศว่าซีรีส์ Game of Thrones นั้นจะเหลือเรื่องราวอีกเพียงแค่ 13 episode เท่านั้น ทำให้เราสามารถคาดเดาได้ว่าบทของซีซั่นที่ 7 และ 8 นั้น ถูกเขียนในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ทำให้สามารถคาดเดาได้อีกว่าพวกเขามีเวลาในการขัดเกลาบทแค่ราวๆ 1 ปีเท่านั้น เพราะสาเหตุที่ Game of Thrones ซีซั่นที่ 8 ต้องทิ้งระยะห่างถึง 2 ปี ถ้าอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์มันคือเหตุผลในด้านของการถ่ายทำและงาน production ไม่ใช่เหตุผลในด้านการขัดเกลาบท ซึ่งก็ต้องให้เครดิตในด้านนั้นว่าพวกเขาสามารถทำได้อย่างที่ให้สัมภาษณ์จริงๆ เพราะการถ่ายทำและการจัดวางองค์ประกอบของเฟรมนั้น มันยิ่งใหญ่กว่าที่ผ่านมาจริงๆ ถึงแม้ในฉาก Battle of Winterfell จะถูกติในด้านการจัดแสงในตอนกลางคืนที่ห่วยแตกเอา มากๆ แต่สเกลของการถ่ายทำฉากสงครามมันก็ถือว่าใหญ่มากจริงๆ และใน episode อื่นๆ อย่าง The Bell ที่เป็นอีก episode ที่โดนแฟนๆ สาปส่งกันเป็นแถบ แต่การถ่ายทำก็เรียกได้ว่าออกมาโดดเด่นกว่าเกือบทุก episode ในซีรีส์นี้เลย แต่ก็ทำให้นั่นอาจจะเป็นข้อดีข้อเดียวของซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของ Game of Thrones ซีซั่นที่ 8 มันคือบทและการเล่าเรื่อง
There's nothing in the world more powerful than a good story.
มันมีเหตุผลบางอย่างว่าทำไมเราจะเห็นมหากาพย์ภาพยนตร์หลากหลายเรื่อง จะมีต้นทางมาจากนวนิยาย ไม่ว่าจะเป็น The Lord of the Ring Dune
May thy knife chip and shatter.
หรือแม้แต่ Harry Potter เพราะว่าการเขียนนิยายนั้นมันไม่มีความเสี่ยงเรื่องต้นทุนและเส้นตายในการผลิตเท่ากับภาพยนตร์ และไม่มีเรื่องของงาน production อะไรทั้งนั้นทำให้นักเขียนสามารถทุ่มเวลาทั้งหมดในการคิดไอเดีย และเขียนมันออกมาเพียงอย่างเดียว เพียงแค่มีความคิดสร้างสรรค์และสองมือที่พร้อมบรรเลงเรื่องราว ไม่ว่าใครก็สามารถสร้างเรื่องราวมหากาพย์ของตัวเองได้ทั้งนั้น แต่ภายใต้ขั้นตอนการเขียนนิยายที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร นักเขียนแต่ละคนกลับใช้เวลานานพอๆกับการสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งในการตีพิมพ์หนังสือเล่มใหม่ๆออกมา ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปดูที่ไหนไกลเลย อย่างนิยายชุด A Song of Ice and Fire ของ George R. R. Martin ที่ระยะห่างของแต่ละเล่มจะอยู่ที่ราวๆ 3-6 ปี ด้วยระยะเวลาขนาดนั้น นิยายจึงสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวอันละเอียดอ่อนออกมาได้ แต่มาเทียบกับซีรีส์ที่มีเวลาในการขัดเกลาเพียงแค่ 1 ปี เรื่องราวที่เคยละเอียดอ่อนเหล่านั้นก็ต้องหายไปด้วย ซึ่งจะเห็นได้ชัดจากการเปลี่ยนแปลงของตัวละครที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ที่ผ่านมา Game of Thrones นั้น สามารถนำเสนอความเปลี่ยนแปลงของตัวละครได้อย่างละเอียดอ่อน และไร้รอยต่อ อย่างในตัวละครเดเนริส ทาร์แกเรียน กับการตัดสินใจของเธอในการเผา King's Landing จนราบเป็นหน้ากอง ซึ่งถ้าถามว่าการตัดสินใจแบบนี้มันไม่สมกับเป็นตัวของเธออย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ครับ เราได้เห็นเงาของความบ้าคลั่งเหล่านี้มาในซีซั่นก่อนๆเรียบร้อยแล้ว ว่าลึกๆตัวเธอก็มีความบ้าคลั่งแบบนี้ซ่อนอยู่
I am a Khaleesi of the Dothraki. I am the wife of the great Khal, and I carry his son inside me. The next time you raise a hand to me will be the last time you have hands.
หรือในตัวละครเจมี่ แลนนิสเตอร์ที่เลือกจะกลับไปหาเซอร์ซี่และตายไปพร้อมกับเธอ
Look at me! Just look at me.
ถามว่าเป็นการตัดสินใจที่เหมาะกับความเป็นเจมี่หรือเปล่า ก็ใช่ครับ เพราะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเจมี่ก็ทำเรื่องเลวร้ายได้เพราะความรัก
We don't choose whom we love.
หรือตัวละครจอห์นสโนว์ที่เลือกจะปฏิเสธบัลลังก์และกลับไปอยู่กับคนเถื่อน ก็สอดคล้องกับการเดินทางของตัวละครนี้ที่ไม่เคยต้องการความยิ่งใหญ่ และเลือกจะกลับไปที่ที่เขาเคยมีความสุข
You're mine.
'Cause I'm yours.
ซึ่งอาจจะดูเหมือนว่าบทสรุปเหล่านี้มันเหมาะสมกับสิ่งที่ตัวละครเป็นอยู่แล้ว แต่ปัญหามันกลับไม่ได้อยู่ที่บทสรุปเหล่านี้ มันอยู่ที่เรื่องราวระหว่างทางจนถึงบทสรุปเหล่านี้ต่างหาก มันเป็นการเล่าเรื่องที่เร่งรีบ ไร้ความปราณีต เพื่อจะพยายามให้ตัวละครได้รับบทสรุปในแบบข้างต้น แต่เนื่องจากระยะเวลาของซีรีส์ที่มีเพียงแค่ 6 episode ก็เลยทำได้แค่การพัฒนาตัวละครที่ดูราคาถูกแบบนี้ จนผู้ชมไม่สามารถเชื่อถือสิ่งที่ตัวละครเหล่านั้นตัดสินใจได้เลย ซึ่งทำให้การเดินทางทั้งหมดที่ผ่านมาของตัวละครเหล่านี้ไม่มีความหมายอีกต่อไป ซึ่งถ้าหากซีรีส์สามารถเล่าออกมาได้ดีพอ มันจะเป็นการเชื่อมโยงความเป็นตัวละครเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ผลลัพธ์ที่เราได้ในตอนนี้ ก็ไม่ต่างอะไรจากการดูผู้หญิงขี้โมโหที่อยากได้บัลลังก์จนกลายเป็นโรคจิต
Not easy to see something that's never been before.
แล้วก็ซิมที่รักแบบไม่ลืมหูลืมตา
You are my queen. Now and always.
เดวิด เบนิออฟ ผู้ร่วมสร้างซีรีส์เรื่องนี้ เคยกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ Entertainment Weekly ว่าความเห็นของผู้ชมที่มีต่อตอนจบของซีรีส์เรื่องนั้น สามารถกำหนดความรู้สึกทั้งหมดของพวกเขาที่มีต่อซีรีส์เรื่องนั้นได้เลย งั้นผมเดาว่าผู้สร้างคงพอทราบแล้วล่ะครับ ว่าเขาทำอะไรลงไปกับ Game of Thrones ถ้าตอนจบที่น่าผิดหวังแบบนี้เกิดขึ้นกับซีรีส์เรื่องอื่น ชะตากรรมก็คงจะเป็นเหมือนที่เดวิด เบนิออฟพูดไว้แหละครับ แต่สิ่งนั้นกลับไม่เคยเกิดขึ้นกับซีรีส์ Game of Thrones เลย ถึงแม้ว่าตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้จะราวกับโศกนาฏกรรมทางโทรทัศน์ครั้งใหญ่ที่สุด แต่ทุกครั้งที่มีคำถามขึ้นมาว่า Game of Thrones นั้นควรค่าแก่การดูหรือไม่ ถึงแม้จะมีวงเล็บต่อท้ายว่าตอนจบห่วย แต่แฟนๆทุกคนก็ต่างพยักหน้าเป็นเสียงเดียวกันว่า